เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกนะให้ผมเลือกได้เพียงแค่คู่เดียว สมมุติว่าย้อนเวลากลับไปได้ สมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้นะและให้เลือกแข่งขันแค่คู่เดียว ผมจะเลือกคู่ไหน ใน 3 คู่เนี่ย สวัสดีครับ ผมจะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องงานวิ่งฮาล์ฟมาราธอนทั้ง 3 งานที่ผ่านมาครับ ก็เป็นช่วงเวลาหฤโหดนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาสุดพิเศษจริงๆสำหรับใน 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือช่วงงานฮาล์ฟมาราธอนที่บุรีรัมย์ต่อด้วยบางแสน 21 แล้วก็งานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยนะครับ ระยะฮาล์ฟมาราธอนทั้งหมดเลยนะ ใช้รองเท้านะครับไป 3 คู่ที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือ Adidas Adizero Adios Pro 2 นะครับ สีนี้นะ แล้วก็ตามมาด้วยงานบางแสนนะครับ Zoom X Vaporfly Next Percent 2 นะครับ COG สวยเลย ล่าสุดนะครับก็คืองานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยนะครับ ระยะฮาล์ฟมาราธอนไปกับรองเท้า alphafly next% นะครับ ตัวสีเอกิเดนตัวนี้ทั้ง 3 งานนี้นะครับ รองเท้าทั้ง 3 คู่นี้ได้ถูกเลือกเอามาไว้แล้วตั้งแต่ต้นเลยนะ คือไม่ได้เลือก เพื่อที่จะลงวิ่งหน้างานแบบว่าเลือกตามสภาพอากาศ หรือว่าเลือกตามการ แข่งขันสภาพถนนอะไรเลยนะครับ ผมเลือกเอาไว้ก่อนแล้วเลยนะสำหรับทั้ง 3 คู่นี้ซึ่งเป็น super shoe ของ 2 แบรนด์ใหญ่นะครับ นั่นก็คือ Adidas แล้วก็ Nike นะครับ เป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนที่เป็นถนน road racing อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนินจะเป็นแบบไหนทางเรียบทางคดเคี้ยว ฝนตกแดดออกร้อนหนาวอะไร รองเท้าทั้ง 3 คู่นี้นะครับ สามารถที่จะวิ่งได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมนั้นนะจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับทดลองกับตัวเองประมาณหนึ่งเหมือนกันนะว่าจะใช้รองเท้าทั้ง 3 คู่นี้นะครับในแต่ละงานแต่ละงานยังไงบ้างแล้วก็การฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปใส่รองเท้าทั้ง 3 คู่นี้ ในแต่ละงานอ่ะมันจะต้องมีรายละเอียดยังไง มีคู่ฝึกซ้อมยังไงบ้างนะครับ และผลของมันเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเรามาคุยกัน ในวันนี้ทั้งหมดทั้ง 3 คู่นี้เลยนะ เริ่มต้นที่งานแรกนะครับ เสื้อตัวนี้เลยที่ได้มาก็คือเสื้อ finisher ระยะ half marathon นะครับ ที่งานบุรีรัมย์ มาราธอนนะวันที่ 22 เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ผมออกวิ่งไปท่ามกลางสายฝน <laughs> ด้วยรองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas Adizero Adios Pro 2 สีนี้สวยมากๆเลยนะ วันนั้นใส่ชุดเสื้อสีส้มเป็นเสื้อของงานนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงของ Training Lab แล้วก็ ตัวรองเท้านะครับ เลือกใช้คู่นี้ตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ตอนที่สมัคร แล้วก็ตอนที่ได้รองเท้า Adidas คู่นี้มา ก็สัญญากับตัวเองเอาไว้นะครับว่าจะต้องใช้รองเท้าคู่นี้ในการแข่งขันสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่า performance มันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับแต่ด้วยการฝึกซ้อมฝึกฝนอะไรต่างๆสำหรับเพื่อที่จะไปใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้รองเท้าในกลุ่มของเขาเนี่ยมาซ้อมด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้จริงๆว่าการฝึกซ้อมจริงๆของรองเท้าในกลุ่มของ Adidas Adizero เนี่ยเขามีเอาไว้มันสอดคล้องกันยังไงนะครับนั่นก็คือตัว Boston 10 นั่นเองนะครับที่ใช้ในการฝึกซ้อมในช่วงนั้นในการเก็บระยะนะครับ feeling เนี่ยคล้ายกันมากๆสำหรับรองเท้า2คู่นี้ในการลงเท้าแล้วก็ในการ toe off วิ่งออกไปนะครับรอบขาอะไรต่างๆก็คล้ายกันเพียงแต่ว่ารองเท้า Boston 10 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ ผมว่ามันแอบวิ่งยากนิดนึงนะ คือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนมีปัญหาเหมือนอย่างผมหรือเปล่าคือวิ่งไปนานๆไม่ค่อยได้แต่วิ่งเพื่อที่จะฝึกซ้อมเอา feeling เนี่ยได้อยู่นะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็แข็งสะท้านพอสมควรผมจะมีปัญหาโดนกัด <laughs> ตรงส้นเท้า บ่อยๆนะครับแล้วก็ตรงข้างเท้าด้านนอกสำหรับ Adidas ทั้ง2คู่นี้ ซึ่งผมใช้ฝึกซ้อมนะใช้ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะสลับกันไปเรื่อยๆช่วงหลังๆนะครับก่อนที่จะไปงานเนี่ยก็ได้คู่นี้มานั่นก็คือตัว Takumi Sen 8นะครับเบากว่าเล็กกว่ามันก็เลย มีการประชันกันประมาณหนึ่งในใจของผมว่าผมจะใช้คู่ไหนนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะวิ่ง half ได้เพื่อนๆหลายๆคนก็ไปวิ่ง half นะครับแต่รองเท้าเนี่ย มันค่อนข้างบางนะฮะมันบางกว่าคู่นี้มันบางกว่า Adios Pro 2นะครับก็เลยเลือกตัว Adios Pro 2 เหมือนเดิมซึ่งจริงๆก็เลือกไปนานแล้วนะ ตัว Takumi Sen เนี่ยมันมีองค์ประกอบทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับตั้งแต่ upper ที่ก็คล้ายๆกันนะระบายอากาศได้พอๆกันดีพอๆกันแต่ upper ตัวของ Takumi Sen เนี่ยจะเบากว่าบางกว่านะครับแล้วก็เป็นตะข่ายอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะระบายอากาศได้ดีกว่าถามว่าถ้าวันนั้นผมเลือกคู่นี้ไปวิ่งที่สนามบุรีรัมย์ในวันที่ฝนตกๆผมว่า น่าจะดีเหมือนกันในการระบายน้ำระบายอากาศต่างๆนะครับเพราะว่าความชื้นความอับชื้นจาก ละอองฝนแล้วก็พื้นที่เปียกเนี่ยมันก็เข้าไปขังอยู่ในรองเท้า Adios Pro 2 เหมือนอย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้งนะครับสำหรับรองเท้าที่ มีปัญหาด้านการระบายน้ำประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่า คู่นี้ผมไม่เลือกเพราะว่ามันไม่ค่อยสบายตรงพื้นด้านล่างที่มันบางไปหน่อยหนึ่งนะครับ เราลากไปที่ระยะฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยมันก็21กิโลเมตรใช่ไหมมันก็ไกลนะมันก็อยากได้สบายๆพอได้มาลองคู่นี้จริงๆจังๆในช่วงที่เลือกได้แล้วนะฮะใน2สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะไปงานผมก็รู้สึกว่าเอ้ย Adios Pro 2 เนี่ย ที่สบายกว่า Takumi Sen 8 ก็เลยตัดสินใจเลือกเลยอ่ะโอเคไปกับคู่นี้นะครับจังหวะแรกนะ ที่ผมวิ่งไปข้อดีเลยนะครับของรองเท้า Adios Pro 2 ก็คือมันหนึบมาก มันหนึบมากตรงยางด้านหน้า Continental ตรงนี้ถนนลื่นๆนะครับในช้างเซอร์กิตเนี่ยที่เป็นถนนแข่งรถนะครับ สนามแข่งรถอันนั้นเนี่ยมีน้ำขังนะจังหวะนั้นเนี่ยเขาจุดพลุด้วยจุดพลุใช่ไหมครับแล้ววิ่งออกไปฝนก็รินน้ำก็ขังตามพื้นวิ่งไปเนี่ยผมไม่หลบน้ำเลยนะผมก็วิ่ง คือเราจะซิกแซกมากไม่ค่อยได้เพราะว่ามันกลัวมันลื่นมันจะมีปัญหาอาจจะ อุบัติเหตุข้อพลิกหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นตัดสินใจว่าจะวิ่งตรงไปตามเส้นที่ มองไปข้างหน้าแล้วก็ มุ่งตรงไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันลื่นนั่นแหละครับแต่รองเท้าก็ช่วยได้เยอะนะส่งจังหวะส่งได้เยอะผมนี่กดออกไปตอนแรกนะครับที่10กิโลแรกเนี่ยเพส4เฉลี่ยที่ 4.1 นะฮะ415ประมาณเนี้ยนะแต่ว่า5กิโลเมตรแรกเนี่ยวิ่งที่40เลย 4.0 เลยครับในสนามช้างอ่ะอูมันมากรองเท้านี่ตอบสนองดีมากนะครับปึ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 บนะฮะเด้งดีนุ่มแล้วก็ส่งไปได้ดีเยอะมากๆเลยแล้วก็ชดเชยแรงทด เขาเรียกว่าอะไร energy return กลับมาเนี่ยให้เราก้าวขาไปได้อย่างดีนะครับรอบขาก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าพอหลังจากนั้นไปนะครับเข้าไปที่กิโลเมตรที่6ที่7ที่งานบุรีรัมย์มันจะเริ่มเป็นเนิน แล้วมันก็เริ่มหนักขึ้นมาจริงๆรองเท้าคู่นี้นะครับมันก็เลยมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าพอน้ำมันเยอะๆขังๆเปียกๆเนี่ยมันหนักนะฮะผมก็ลงเนินมาที่กิโลเมตรที่8 90เร่งมาเสร็จปุ๊บ pacer 1ชั่วโมงครึ่งก็แซงไปผมก็พยายามเกาะเข้าไปได้ประมาณ12กิโลนะครับก็เลยแค่9โลก็รู้สึกว่าโอ้ยมันหนักมากเลยต้องปล่อยเขาไปแล้วแล้วเราก็ ตัดสินใจกลับมาถ่ายคลิปดีกว่านะครับยังไม่เอาตอนนั้นก็ยังไม่เอาสถิตินะก็ปล่อยไปก่อนนะแล้วก็เอาภาพบรรยากาศกลับมาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพะวักพะวง ที่จะถ่ายไปด้วยแล้วก็วิ่งเร็วไปด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็อาจจะทำความเร็วไม่ได้ดีอยู่ดีแล้วก็อาจจะถ่ายไม่ได้ดีนะก็ต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับก็เป็นการตัดสินใจเลือกว่าโอเคเราทิ้งสถิติไปก่อนนะยังไม่เอา PB วันนี้ แล้วก็วิ่งออกไปด้วยความสนุก ชมบรรยากาศและถ่ายคลิปแต่ก็เข้ามาในเวลาที่ดีนะครับมากๆเลยก็คือ1ชั่วโมง35นาทีนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆติดตาม คลิปมาเนาะเดี๋ยวผมจะมีคลิปนะขึ้นให้ ตรงนี้นะครับรองเท้าคู่นี้จึงเป็นรองเท้าที่ลงงานแข่งขันนะครับด้วยรองเท้า Adidas Adizero Adios Pro 2 ครั้งแรกนะครับที่งานบุรีรัมย์นั่นแหละนะก็ประทับใจเลยนะ คือเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่สามารถที่จะใส่แข่งขันได้ในระดับที่ สูสีกันอะกับรองเท้าแบรนด์อย่าง Nike อย่าง2คู่เนี้ย เนี่ยคือสูสีกันเลยนะ สูสีกันเลย แล้วก็เป็นรองเท้าที่มันไม่ได้ถึงกับแบบมัน ไม่ระบายน้ำขนาดนั้น คือถ้าพูดว่า มันน้ำมันขังมันหนักมันก็ไม่ขนาดนั้นนะมันก็หนักขึ้นมานะนิดนึงแต่พอมันหนักขึ้นมาจริงๆแล้วไอ้ตัวรองเท้าเนี่ยมันเริ่มเป็นภาระเนี่ยตอนหลังเนี่ย ตัวขาผมเนี่ยมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นอาจจะทั้งตัวด้วยทั้งเสื้อทั้งอะไรที่มันเปียกใช่ไหมครับน้ำก็ไหลเข้าไปในรองเท้าไปเรื่อย <laughs> ก็ วิ่งลากขาไปแต่ขามันก็ยังไปได้คือรองเท้ามันก็ช่วยอ่ะมันก็มีทั้ง energy rod ใช่ไหมฮะแล้วก็มีโฟมที่นุ่มมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันไปได้เรื่อยๆของมันนะครับ มันก็ดีอยู่นะ ตอนที่วิ่งก็ไม่ได้คิดถึงรองเท้าคู่อื่นนะก็รู้สึกว่าเอ้ยคู่นี้ก็เหมาะแล้วนะคู่นี้ก็เหมาะแล้วตัดสินใจถูกแล้วนะครับที่เลือกคู่นี้มาไม่ใช่คู่นี้ที่ไม่ใช่คู่นี้เพราะว่าตัวคิดย้อนๆกลับไปเหมือนกันว่าถ้าเลือกทาคุมิเซน8จริงๆก็น่าจะทำความเร็วได้ดีแต่มันไม่สบายนะผมว่ามันยังไม่สบายพอสำหรับระยะไกลนะถ้าหวดกันแบบ40นาทีเนี่ย 30-40 นาทีเนี่ยคู่นี้เนี่ย จบเร็วมันแน่ๆนะครับแล้วก็รอบขาจะทำได้เร็วมากๆแต่วันนั้นเราไม่ได้ต้องการรอบขานี่เราไม่ได้ต้องการรอบขาอะไรมากนะครับเราต้องการความสบายความมั่นคงประมาณหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปนะครับของรองเท้าคู่นี้สรุปสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับรองเท้า Adizero Adios Pro 2 นะข้อดีในวันนั้นก็คือสามารถที่จะ โปรเทคเท้านะครับในวันที่ฝนตกแล้วก็ลื่น นะฮะความ stable ของการ จับตัวที่พื้นนะฮะเด้งส่งตัวไปทำให้รอบขาเนี่ยไหลไปได้เรื่อยๆนะเนื่องจากถนนมันก็ไม่ค่อยมีทางเลี้ยวอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ความโคลงเคงอะไรมันไม่ได้มีมากนะครับถือว่าดีมากๆส่วนข้อเสียจริงๆนั่นก็คือเรื่องของการอุ้มน้ำประมาณหนึ่งแล้วก็หนักนะครับทำให้ ตอนหลังเนี่ยมันจะเริ่มมีเป็นภาระกับเท้าของเรานิดหน่อยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ งานที่2นะครับงานบางแสน21ตัวนี้เป็นเสื้อแข่งนะปีนี้เข้ามาธีมสีแบบสีม่วงๆนะครับวันนั้นน่ะผมวิ่งไปด้วยรองเท้าคู่นี้ครับ Nike Zoom X Vaporfly Next Percent 2 COG ซึ่งผมอ่ะ เลือกมาตั้งแต่แรกเหมือนกันแล้วก็ฝึกซ้อมกับรองเท้าคู่นี้บ่อยมากๆนะครับบ่อยมากๆรองเท้าที่ฝึกซ้อมกับรองเท้าคู่นี้บ่อยๆก็คือคู่นี้นะครับ Zoom Fly 3นะ Zoom Fly 3คู่นี้เก่ามากๆแล้ว แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ผมชอบใช้ฝึกซ้อมคู่กันกับคู่นี้ก็คือ Saucony Endorphin Pro 2 ซึ่งลักษณะการวิ่งคล้ายกันมากๆเลยนะครับคล้ายกันมากๆเลย2คู่นี้ เพียงแต่ว่าน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันนะน้ำหนักใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าพอเอา performance จริงๆในการแข่งขันนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Next Percent 2 เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากนะครับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ถ้าจะดีที่สุดนะครับในปัจจุบันนี้อยู่แล้วในการแข่งขันนะครับรองเท้าคู่นี้วันนั้นวิ่งออกไปที่ระยะ 21.1 นะครับที่งานบางแสน 21 นั้นน่ะ เป็นวันที่ร้อนมากๆร้อนแบบ ร้อนมากกว่าปกตินะครับคือผมไปก่อนวันหนึ่งด้วยนะ ฮะตอนเช้าที่ผมออกไปเช็คอุณหภูมิก็ปกติดี 25-26 องศานะครับ23 องศา 24 องศา 25 องศา 26 องศาก็ยังมีความเย็นอยู่นิดๆแต่เช้าวันแข่งขันนะครับในวันที่30 มกราคมนะตอนตี 3 ตี 4ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันอบอ้าวขึ้นมานิดหน่อยไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอวิ่งออกไปได้1 กิโลเมตรแรกนะครับตรงออกมาจากบางแสนเฮอริเทจไปที่วงเวียนใช่ไหมวงเวียนใหญ่ๆนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่วงเวียนตรงจุดนั้นเนี่ย1 กิโลเมตรแรกผมดูนาฬิกาละปุ๊บ ผมวิ่งที่ pace 425 โดยประมาณนะครับด้วยรองเท้าคู่นี้ปกติผมจะอยู่ที่ไม่น่าจะเกินโซน2ไปหาโซน3แถวๆนี้เพราะว่ามันเป็นกิโลเมตรแรกไง heart rate เรายังไม่ขึ้นแต่วันนั้นนะครับ วิ่งออกไปนะฮะ ปกติเลยนะรอบขาปกติเลยไม่ตื่นเต้นด้วยไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรในจิตใจเลยนอนก็ดีนะครับปกติอาหารก็กินดีปกติ ไม่ได้เป็นอะไรมากร่างกายก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับอาจจะไม่ 100% เพราะว่าเราเพิ่งไปงาน บุรีรัมย์มาไง มันก็ยังมีความเหนื่อยล้าอยู่แต่มันก็ไม่ขนาดนั้น มันไม่ขนาดนั้นความร้อนนั่นแหละนะครับที่มันเป็นประเด็น ทำให้ heart rate เนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง160ในกิโลเมตรแรกซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะว่าเอ้ยมันขนาดนั้นได้ยังไงแล้วก็ดูนาฬิกาแล้วก็เอ้ยวันนี้ใส่สายคาดอกด้วยใส่สายคาดอกนะครับแล้วก็ดูนาฬิกาแล้วก็เอ้ย160หรอ แล้วก็ พยายามที่จะควบคุมรอบขานะครับ เรายังเชื่อมั่นในรองเท้า Next Percent 2 แน่นอนนะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันดีอยู่แล้วนะเราก็คุมรอบขาไป180แล้วก็ระยะก้าวที่ประมาณเมตร25เมตร30ไม่ถึงนั้นอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นซึ่งเป็นความพยายามที่ควรจะอยู่แถวๆไม่ถึง tempo ของผมนะ tempo ผมยังเร็วกว่านั้นนะตอนนั้นนะครับณความฟิตในตอนนั้น แต่ความร้อนทำให้ heart rate เรามันสูงขึ้นมาก จนแตะที่165นะครับภายในระยะแค่5กิโลเมตรแรกที่ผมวิ่ง pace เฉลี่ยอยู่ที่4นาที30วิโดยประมาณนะครับซึ่งโอ้ช้ากว่าที่บุรีรัมย์ในช่วงแรกอีกนะ ความร้อนเนี่ยมันเลยมีปัญหามากกว่าฝนนะครับในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของค่าความพยายามอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องลด pace ลงมาไง การลด pace ลงมาในวันนั้นนะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆที่จบที่ความเร็วประมาณ pace 4 ไปปลายเลยนะครับมีช่วงที่วิ่ง pace 5เยอะเหมือนกันนะครับวันนั้นด้วยรองเท้าคู่นี้จึงเป็นการทดสอบรองเท้าในการวิ่งที่ระยะมาราธอนที่งานบางแสน42นะครับผมก็กะว่าจะวิ่งความพยายามประมาณนั้นแหละที่ pace ประมาณ4 ปลายๆมา5ต้นๆนะครับเพื่อที่จะทำ New PB ที่บางแสน42นะPB ก็อาจจะแค่อยากจะได้3ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเกินนิดหน่อยหรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อยก็พอใจแล้ว <laughs> สำหรับบางแสน42ซึ่งรองเท้าคู่นี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆนะครับสำหรับงานบางแสน ก็เลยคิดว่าเราค่อยๆวิ่งไปค่อยๆวิ่งไป ค่อยๆวิ่งไปแล้วดูอาการว่ารองเท้านี่มันจะตอบสนองยังไงในวันที่ร้อนขนาดนี้นะครับเหงื่อก็ไหลเข้าไป โอ้แน่นอนเลยนะฮะว่ารองเท้ามันระบายดีมาก กลับเข้ามาที่ ห้องพักแล้วก็มาถอดเนี่ยถุงเท้าเราก็ไม่ได้เปียกอะไรมากนะครับรองเท้าเนี่ยก็ยังอยู่ใน สภาพที่ดีปกตินะฮะไม่ได้แบบหนักหรือว่า อุ้มน้ำหรืออะไรเลยนะครับเพราะวันนั้นมันก็ไม่ได้มีจังหวะที่ฝนตกไม่มีนะน้ำก็ไม่ได้ขังเนาะความชื้นมันก็สูงแต่ว่าเหงื่อที่ไหลลงไปมันก็ระบายหมดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นน้ำเหงื่อหรือว่าทานน้ำเสร็จน้ำมันจะราดลงไปวันนั้นเอาน้ำราดตัวก็ไหลลงไปในรองเท้าบ้างแต่รองเท้าแห้งดีนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ Nike Vaporfly Next Percent 2 นะครับก็คือระบายอากาศได้ดีแล้วก็ตอบสนองสำหรับความเร็วได้ดีพอประมาณนะฮะพอประมาณในวันนั้นเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งเร็วมาก มันก็ เวลาเราจะเร่งไปมันก็เร่งได้ เวลาขึ้นเนินลงเนินมันก็ทำรอบขาได้ง่ายนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะกลางๆสำหรับสายทำความเร็วนะมันไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบในเรื่องของการวิ่งทำความเร็วในทุกรูปแบบนะครับทั้งการเข้าโค้งการเลี้ยวการลงเนินขึ้นเนินอะไรทุกอย่างจะดูได้มาตรฐานสูงทั้งหมดนะครับแต่ถามว่ามันเนื่องจากมันไม่ได้มี เขาเรียกอะไรมันไม่ได้มีจุดแข็งอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็นตัวเลือกที่ดีไหมสำหรับในวันที่เหนื่อยยากขนาดนั้นมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่ผมคิดขึ้นมาได้ถ้าผมเอารองเท้า2คู่นี้ไป ผมอาจจะเสียใจก็ได้ผลงานอาจจะไม่ดีเท่าอย่างวันนั้นก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นผลงานที่น่าพอใจแล้วนะครับเพราะว่าได้มาตรฐานวิ่งปกติที่1ชั่วโมง44นาทีนะครับแล้วก็ได้ถ่ายคลิปด้วยเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ได้ พูดคุยกับเพื่อนๆระหว่างทางด้วยนะได้ดูบรรยากาศได้ดูแผนได้ดูเนินไม่ได้เดินเลยนะฮะไม่ได้เดินเลยทั้งเลสก็คือวิ่งไปเรื่อยๆตลอดทาง ขึ้นเนินเขาสามมุกผมก็ไม่ได้เดินเลยนะก็วิ่งต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เลยดีมากๆเลยนะสำหรับข้อดีส่วนข้อเสียนะครับของ Next Percent 2 ก็เดิมๆเรื่องเดิมๆก็คือไปอีกแล้วนะฮะสำหรับพื้นก็หายไปอีกแล้วนะฮะ หลังจากงานนี่หลังจากงานบางแสนเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยนะ ปลายดีหายไปแล้วนะ ขาดไปแล้ว เป็นอะไรที่แบบ มันพื้นมันไม่ทนเลยอะนะ เวลาซ้อมผมถึงชอบเอาคู่นี้ไปซ้อม มันทนมากเลยคู่นี้ ของ Saucony นะครับแล้วก็ตัว Zoom Fly เนี่ยก็ทนกว่านะ Zoom Fly 3เนี่ยก็ทนกว่างานถัดไปงานล่าสุดนะครับเสื้อตัวนี้เลยเสื้อ finisher จากงาน ดอกฝ้ายบานมาราธอนที่ระยะ half marathon นะครับผมวิ่งมานี่21 กิโลเมตรแต่วันนั้นน่ะมันเป็น 21.5 นะครับ ก็ระยะเกินไปนิดหน่อยไปกับรองเท้าคู่นี้ครับ Nike Air Zoom alphafly next% สีเอกิเดนสวยมากๆสีเอกิเดนปีที่แล้วนะครับ คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมเลือกมา ก่อนหน้าที่จะไปนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตั้งใจที่จะฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปกับคู่นี้ให้ได้สักงานหนึ่งอีกสักงานหนึ่งนะครับผมเคยวิ่งแล้วนะที่งานมุกดาหาร ที่ระยะฮาล์ฟมาราธอนเหมือนกันนะครับวันนั้นได้ถ้วยด้วยนะก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเหมาะนะเพราะว่าทางเนี่ย เป็นทางที่ค่อนข้างตรงในช่วงแรกแล้วก็มีขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนิน ขึ้นเนินไปเราก็สบายแล้วขึ้นเนินนะเราก็ทำรอบขาไปเรื่อยส่วนลงเนินเนี่ยผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะได้เปรียบมากๆเคยฝึกซ้อมหลายครั้งแล้วนะครับจังหวะลงเนินของรองเท้า Alphafly เนี่ยเป็นรองเท้าที่แอบแบบ มี พลังพิเศษอะเหมือนมีค่าความสามารถพิเศษในการลงเนินเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเด้งดีมากๆแล้วก็ support ดีนะครับจังหวะลงเนินเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ ส้นเราอาจจะต้องสัมผัสพื้นเยอะ แล้วดูส้นของ Alphafly มันเป็นส้นที่หนามากเวลาเราลงเนินเราก็เลย มีตัวช่วยนะครับ support ส้นเท้าได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยเป็นกังวล เวลาเพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปวิ่งลงเนินดูนะทำความเร็วด้วยนิดนึงก็ได้นะครับฝึกซ้อมลงเนินได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ส่วนการฝึกซ้อมกับรองเท้า Alphafly นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะเป็น รองเท้า Tempo Next Percent ของ Nike นี่แหละนะซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ส่งเสริมกันอยู่แล้วเพื่อจะใช้ฝึกซ้อมนะครับตัวนี้มันจะหนักกว่าแต่มันมี Air Zoom Pod เหมือนกันทนกว่านะครับการใส่การวิ่งอะไรทุกอย่างคล้ายกันมากๆนะครับฟอร์มการวิ่งก็คล้ายกันมากจังหวะการเด้งตัวก้าวขารอบขาอะไรทุกอย่างคล้ายกันมากๆนะครับใช้ฝึกซ้อมกันได้ดีช่วงนี้ก็ลดราคาเยอะนะน่าจะมีไปเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ปัญหาของทั้งสองคู่นี้จริงๆนะครับก็คือเรื่องของความทนทานของแอร์นั่นแหละซึ่งบางคนก็ แอร์แตกไปแล้วหรืออะไรทำนองนี้นะครับมันเป็นการดูแลการใช้งานแล้วก็อุบัติเหตุอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นของมันค่อนข้างบอบบางนะครับสำหรับรองเท้า Alphafly นะวันนั้น เกมการแข่งขันนะครับที่วิ่งออกไปผมก็พอวิ่งออกไปได้ประมาณ5 กิโลเมตรแรกผมรู้สึกว่าผมเลือกถูกแล้วรองเท้าคู่นี้คือ ใช่แล้ววันนี้น่าจะเป็นผลงานที่ดีแน่ๆนะแล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่ได้ย่ามใจขนาดนั้นคือวิ่งออกมาด้วยเพจ 4.2 โดยประมาณนะครับ 420 นะ คือถ้าเร่งได้มันก็เร่งได้นะตอนนั้นคือเร่งมาเพจ 40 ก็ได้แต่เหมือนอย่างตอนบุรีรัมย์มันก็ได้นะแต่เราก็รู้แล้วว่าสภาพร่างกายเรามันไม่น่าจะได้ นะครับเพราะว่าตอนบุรีรัมย์เราลองเร่งไปแล้ว10 โลรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจะไม่ได้นะวันนั้นก็เลยยังแหย่งๆในเพจ 40 อยู่นะครับก็ ลองแถวแถว4 นาที 20 วิละกัน โอเคลองเช็คดูนะครับพอวิ่งออกไปนะครับ heart rate ก็ขึ้นมาประมาณ160ผมรู้แล้ว160โอเคนะครับ160สำหรับวันนั้น เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันยังมีเนินเยอะมากๆเราต้องไปสู้กับเนินแล้วก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้างข้างหน้านะครับไปดูเส้นทางมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะมืดมันอาจจะ คดเคี้ยวมันอาจจะมีเนินเยอะจนเราเหนื่อยล้าแล้วก็ความเหนื่อยล้าจาก3งาน2งานติดแล้วมางานที่3ใช่ไหมก็เลยยังเป็นกังวลอยู่ ยังเป็นกังวลอยู่ว่าอยากจบแบบ strong อยากจบแบบ negative split ให้ได้นะครับ ก็ ค่อยๆเลยค่อยๆวิ่งมาโอ้วิ่งมา10โลแรกนะครับ10โลแรกพอเข้าทางหมู่บ้านแล้วโอ้รู้สึกว่าเหลือๆเลยพอผ่าน10โลนี้ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเพิ่งเริ่มวิ่งเลย เหมือนเพิ่งเริ่มวิ่งเลยนะครับยังไม่เหนื่อยอะไรมากเลยแล้วก็เลยเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำ negative split แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยไม่ใช่ช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับ12กิโลเมตร13กิโลเมตรเนี่ยมันจะช่วงนี้มันจะเป็นเนินอย่างที่ผมให้ดูในคลิปนะที่ไปที่ดอกไฟมา เนินมันสูงมาก มันวิ่งขึ้นเนินนะวิ่งขึ้นเนินเนินเนินมันสูงมากแล้วก็เนินก็ลงนะครับลงลึกมากแต่รองเท้า Alphafly นะครับตอบสนองได้ค่อนข้างดีจังหวะขึ้นเนินเรารีบขึ้นนะสุดก็คือว่ารีบขึ้นรีบขึ้นเนินรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเสร็จจังหวะลงก็ผ่อนลงแต่ก้าวยาวๆเอาผ่อนลงแต่ก้าวยาวๆพอขึ้นเนินอีกทีก็รีบขึ้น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  รีบขึ้นไปนะครับรีบขึ้นไปหมายถึงว่าซอยขารีบขึ้นไปไม่ต้องเร่งมากแต่รีบซอยขาเร็วๆแล้วรีบขึ้นไปแล้วก็ตั้งตัวให้ตรงนะตั้งตัวให้ตรงแล้วก็รีบซอยขาขึ้นไป พอถึงยอดปุ๊บหายใจเข้าหายใจออก ทิ้งตัวลงก้าวขาตามความเด้งของมันปึ๊บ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  โอ้ผมผ่านเนินกิโลเมตรที่12ได้เพส4ปลายๆนะที่44 45เนี่ยผมรู้สึก เกินเป้านะครับแล้วก็ จังหวะที่กิโลเมตรที่13ไปจนถึง21เนี่ยก็คือ ไหลยาวเด้งดีไหลยาวไปได้เรื่อยๆเลยนะครับรู้สึกว่า ได้ปลดล็อกกับรองเท้าคู่นี้จริงๆเลยนะครับสำหรับรองเท้า Nike Air Zoom alphafly next% คู่นี้นะครับ ถ้า จะพูดถึงข้อเสียก็คือเหมือนเดิมรองเท้ามันดันตรงอุ้งเท้าผมนะครับมันดันตรงนี้ แต่ผมได้เทปมาติดนะครับได้เทปมาติดที่เท้าพอติดที่เท้าเสร็จปุ๊บ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันได้นะคือมันดันแหละแต่มันไม่กัดมันไม่กัดแต่มันยังดันนะ ผมรู้สึกว่า ก็เคยติดนะหลายๆอันแต่มันก็มีเทปบางรุ่นที่มันอาจจะแบบไม่หนาพอตัวนี้มันจะพอดีพอดีนะครับที่ได้มาแล้วทีนี้พอเราวิ่งไปด้วยความมั่นใจจากการที่ติดเทปนะรองเท้าคู่นี้ก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่ดีมากๆขึ้นมานะผมก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับรองเท้า Alphafly มานานมากแล้วก็ทั้งใช้ทั้งบ่นแต่ก็ได้สถิติที่ดีในวันนี้ได้ New PB นะครับที่งานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยนะในระยะฮาล์ฟมาราธอนที่1ชั่วโมง30นาที55วินาทีเป็น ดีที่สุด <laughs> ในระยะฮาล์ฟในงานแข่งขันนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับรู้สึกว่า ประทับใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกนะให้ผมเลือกได้เพียงแค่คู่เดียวสมมุติว่าย้อนเวลากลับไปได้ สมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้นะและให้เลือกแข่งขันแค่คู่เดียวผมจะเลือกคู่ไหน ใน3คู่นี้ ใช่ไหม ก็ต้องเลือกคู่นี้นะครับ ก็ต้องเลือกคู่นี้ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะทำผลงานได้ดีเลยได้เลยแหละได้ดีมากๆเลยในระยะฮาล์ฟนะครับส่วนระยะมาราธอน ยังคิดไม่ตกเหมือนกันไม่กล้านะครับยังไม่กล้าที่จะเอา Alphafly ไปวิ่งมาราธอนนะครับก็ตอนนี้ก็ยังคง confirm ว่าจะเป็น Next Percent 2 อยู่นะครับสำหรับงานบางแสน42แต่ถ้าผมเปลี่ยนใจก็คง อาจจะเป็นคู่ใดคู่หนึ่ง ใน3คู่นี้สำหรับการออกไป วิ่งนะครับแข่งขันในงานทั้ง3งานก็คือบุรีรัมย์บางแสน21แล้วก็งานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยนะครับ3งานติดกันนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่สนุกดีนะสนุกมากๆเลยนะครับการเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะไปงานใหญ่ๆ3งานติดมันเลยเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับการฝึกซ้อมของผมก็มีตารางที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบพิเศษสำหรับตัวเองประมาณหนึ่งเลยนะครับในก่อนหน้านี้ที่เก็บระยะสะสมมาในช่วงปลายปีนะแล้วก็เริ่มที่จะ ซ้อมความเร็วในช่วงธันวานะครับแล้วก็เริ่มที่จะฝึกใช้รองเท้าต่างๆด้วยเพื่อให้ได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละนะครับพอถึงวันงานจริงนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการเดินทาง ใช่ไหม แล้วก็เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมการพักผ่อนอะไรต่างๆนะครับมันก็เป็นเรื่องยากประมาณนึงแต่มันก็สนุกดีในการจัดการกับร่างกายตัวเองแล้วก็กับเส้นทางการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรต่างๆซึ่งมันสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับการได้ไปวิ่งแล้วก็ได้ไปพบปะเพื่อนๆนะครับที่ตามที่ต่างๆตามทั้ง3งาน นะก็มีเพื่อนๆแฟนคลับเพื่อนๆนักวิ่งครับหลายๆคนเข้ามาทักทายกันนะครับสนุกมากๆเลยนะครับผมและผลงานก็เป็นผลงานที่ผมพอใจมากๆทั้ง3งานนะครับโดยเฉพาะที่ได้New PB จนได้นะครับเพียงแค่1วินาทีเท่านั้นนะมีข่าวดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือครบ 15,000 Subscriber นะครับสำหรับช่อง Run With Xa ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็ไปวิ่งเฉลิมฉลองมาแล้วนะครับที่ระยะ 15,000 เมตร 15 กิโลเมตรนะครับเมื่อเช้าด้วยรองเท้าคู่นี้ครับ คู่นี้เมื่อเช้านะครับสำหรับ Adidas Adizero Adios Pro 2 ซึ่ง มันนานแล้วมันไม่ได้ใส่หลายวันแล้วแล้วกำลังจะมาคุยเรื่องนี้ก็เลยเอากลับไปใส่อีกรอบหนึ่งก็ยังรู้สึกดีนะครับสำหรับรองเท้าที่น่าจะใช้ไปได้อีกสักพักนึงเลยนะครับนี่ก็เพิ่งได้มานะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิป เล่าประสบการณ์นะครับในการออกไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนทั้ง3งานของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับรองเท้าพวกนี้นะครับถามเข้ามาได้เลยนะครับทุกๆช่องทาง นะผมจะขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ